สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันเสาร์ บรรยากาศฝนตกครับ แต่ก็ยังเข้าสวนตัดมะพร้าวเหมือนเดิม เช้านี้ Good Morning เหมือนเดิมครับ ก็คือต้องดื่มน้ำมะพร้าวสดๆ จากต้นครับ
อ๋อนี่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 ฟันนี่แล้ว ฟันนี่แล้วเอาดิเอาดิ
เอาโบะเลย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 จิ้ม นี่ครับ เดี๋ยว เช้านี้ต้องดื่มน้ำมะพร้าวกับคุณแม่หน่อยครับ
เที่ยตะกี้
ดูนี่ครับ ดูเนื้อครับ นี่เนื้อสองชั้นครับ นี่ นี่เนื้อสองชั้น นี่ครับ ดูครับ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมไหมครับ มาชิมกัน หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบ ดูครับ นี่ ยามเช้าต้องดื่มน้ำมะพร้าวครับ เพื่อสุขภาพ อีกอะเหมาะขนาดนี้ครับ เช้าเช้า
อันนี้บ่ต้องเอาเสียเสียไปหน่อย
เราก็มาตัดสวนต้นเตี้ยกันครับ
ที่ต้องอู้
ก็ ตัดสบายกับเนื้อมะพร้าว นะครับ เนื้อตลาดเนื้อสองชั้นนี่ นี่นะครับ ก็มาตัดกัน ดูครับช่วงนี้ เข้าฤดูฝน ก็ ลูกก็จะดกๆหน่อย <laughs> นะครับเข้าฤดูฝนเนาะก็ลูกก็จะดกๆหน่อย ครับ ก็ ทักทายกันทุกอาทิตย์ครับมะพร้าวนะครับ ทุกๆอาทิตย์อยู่แล้ว ผมมีคิวตัดมะพร้าวทุกอาทิตย์นะครับ ก็ให้กับพี่น้อง นะครับ ที่ อยากทานมะพร้าวสดๆใหม่ๆของแบรนด์ Dr.Coconut ครับไออัปเดตให้ทุกอาทิตย์นะครับ ก็เช้านี้ก็ เดี๋ยวขอตัวนะครับ ไปตัดมะพร้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวไว้คลิปหน้า ติดตามกันต่อนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ กันแม่ในกันตอนตัดให้กัน นี่ครับ นี่ โอเค นี่ครับ นี่ครับ อย่างเยอะ สวัสดีครับ ก็วันนี้ ช่วงบ่าย เข้ามาตัด สวนที่เป็นผมทำร่องน้ำไว้นะครับ ก็พา คุณแม่ <laughs> เป็นคนค้ำ <laughs> ส่วนลูกเป็นคนตัด <laughs> นะครับ ก็เข้ามาตัดแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ช่วยค้ำลงน้ำนะครับ เพราะว่ายกมันไม่ไหวแม่ยกไม่ไหว ก็ให้แม่ช่วยผลักดันลงน้ำนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ครับ ครับ
อันนี้ต้องบอก
นี่ โอเค โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ทำกันในครอบครัวนะครับ <laughs> ทำกันในครอบครัวนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ